50 คนนะอ้าวไม่เขาไม่ได้นี่หว่า นะครับผมจะพาไปประลองยุทธนะครับเพื่อเราจะคู่กันครับ นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ เข้าไป ใน ที่เขาสร้างเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นกรงครับ ผมก็ไม่ได้เทพเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวดูของมันก่อนนะครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม โอเคนะครับ ต่อนะ กดแล้วนะครับรอสักครู่นึงครับ หนึ่งนะครับ โอ้ไม่นะ โอเค อันนี้ก็ประลองยุทธแล้วนะครับ โอ้ ฝั่งผมเริ่มก่อนเลยนะครับเนี่ย โอ้ เกมนี้ก็ลงง่ายๆนะครับ เข้าไปใน zone4 แล้วก็เข้าไปในเวนแล้วก็โหลดเอาครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ โอ้มันก็คอมโบไปนี่หว่า นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งผมจะชนะหรือเปล่าผมก็ไม่อยากกดนะครับกลัวแพ้เสียหน้าเลยครับ ผมไม่อยากกดเพราะว่าจะแพ้เอาครับ โอ้แพ้แน่นอนครับ โอ้ พอเอาไว้เลื่อนนี่ดิ โอเค นะฮะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเลือดมันก็เหลือน้อยๆอยู่นะครับ นะฮะเราแพ้ครับนะฮะ โอเคเลือดมันไม่เพิ่มนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันไม่เพิ่มนะครับจนกว่าทีมผมจะตายนะครับถ้าไม่ตายมันก็เพิ่มเลือดไม่เพิ่มนะครับ
โอเคพอละ
อันนึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ